เกมไปแล้ว เอาน้ำแพ้เหรอ แพ้เหรอ ทำร้ายเด็กแล้วเราอะ ทำร้ายเด็กนะเนี่ย
จบที่ไหนพี่ชายครับ
<laughs> เราไม่รอดเหรอ
คือพอแล้วพี่
เกือบไม่รอด
โอ้โห เสียสีหมดแล้วนะตาย
มาครับมาดูคู่นี้ต่อนะครับ หมวดเชษฐ์ครับ ทีมหมวดเชษฐ์หมวดเชษฐ์กับน้องน้ำนะครับตัวโรงเรียนกีฬานะครับ ดูกันต่อนะครับ อาจารย์ต้อม เอาน้ำวางเหรอ อ๋อตี อาจารย์ ไอ้หมวดเชษฐ์เขาลูกนี้ก็ลูกตกเราวิ่งเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ ตี น้ำ โรงเรียนกีฬาตีลูกนี้ครับ โดนไม่เต็ม แต่ก็ได้เปลี่ยนนะครับ มีอยู่2แต้มนะครับเพราะว่า โยนลูกมาตอนแรกลูกแรกติดอยู่ ใครๆแกเป้าเลยครับโอ้โห มาแล้วครับเจอน้องแต้มตีติดไป1ใบครับ เตรียมตามใบที่2ครับ เคกหัวไปอีกโอ้แม่นกว่าจานต้อมอีกอะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอด ตีแม่นมากเลย รอบนี้ตัดล่างนะครับ แพ้มาทั้งคู่นะครับ ผู้ชนะเราไม่ถ่ายครับเรามาถ่ายมวยรองครับ น้ำเข้าลูกนี้ก็โอ้โห ติดมือครับไม่ถึงครับ ตุกอยู่เลยครับ น้องนนท์ครับได้1แต้มแล้วนะครับ ส่วนทีมหมวดเชษฐ์หมดแล้วลูกหมดมือไปแล้วนะครับ หมดมือไปแล้ว โอ้โห ตีไม่ได้ยินเสียงด้วย โอ้โหนี่ได้ยินเสียงหนักๆ5แต้ม5แต้มอีกแล้ว เอ๊ะทำไมไม่ไปถ่ายนู่นถ่ายนี้ดีกว่า
เออ
เนาะ
คนถ่ายไม่ถ่ายคนเก่งนะถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ถ่ายมวยรองโอ้เขาตีมันเนี่ยไอ้ตัวเล็กก็น้องแต้มตีแม่นมากเลย
เสียเนาะส่งเสริม
ครับ เก่งมากโอ้ชอบผมชอบ5แต้มนำแล้ว ทีมน้องนนท์นะครับ นำทีมหมวดเชษไปแล้วครับ5-0นะครับเปิดหัวแต่ก็ได้5แต้มเลยนะครับ โยนเป้าไม่ได้ระยะก็ต้องจับ เป้ายืดไปให้มัน ได้ระยะที่เล่นได้นะ จานต้อมจะขึ้นลูกนี้ไปก่อนครับ ตั้งลูกไว้ฮะ ในโซนดีเลยฮะ หมวดเชษสั่งให้น้ำตีเลยครับ โอ้โห ปล่อยเบี้ยวครับ มา1ลูกนะครับปล่อยเบี้ยวครับลูกที่2โอ้ตีติดไว้เรียบร้อยนะน้องน้ำโรงเรียนกีฬา อาจารย์ต้อมบอกว่าให้น้องแต้มตีก่อนนะ เขาตีมาเราตีกลับนะ สวน โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โหน้องแต้ม หนึ่งตามหมดเชษต้องมาขึ้นลูกครับ ปล่อยลูกไปนิ่งๆเปลี่ยนนะครับ ใช่ครับพี่อยู่นั่งคน <laughs> โอ้โห น้องแต้มปล่อยเปิดลูกนี้เลยไปเยอะเลยนะฮะ ยังครับยังครับยังครับ อาจารย์ต้อมมาบอกมาให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวขอขึ้น ลูกนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าดูแล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนครับ อ๋อ วิ่งไปทางแก่นเลยนะลูกของอาจารย์ต้อมนะ บางเจเป็นไงบางเจ ไม่ต้องถามสิ น้ำน่าน จะจำหมวดเชษได้แล้วครับนี่ครับหมวดเชษ อย่าถามที่อย่าถามที่บางเจอะไม่ต้องถามเลยน้ำน่าน รู้อยู่แพ้ดวง
ตี 3ครับเด็กที่เล่นเสือภูเขาครับไปไหนนะครับ
ไปสุดท้ายของอาจารย์ต้อมนะครับโอ้โห
ยังไม่มีคนไปเล่นเลยนะครับเสือภูเขา
ลูก เหมือนจะ ก็ยัง เหมือนเปลี่ยนนะฮะเหมือนเปลี่ยนฮะ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับอาจารย์ต้อมดูเล็งอยู่ฮะ
18
โอ้
18
ไม่เปลี่ยนนะครับ น้องแต้มจะเข้าใบสุดท้ายครับ โอ้ เข้าไป สะกิดลูกของหมวดเชษนิดนึงนะครับ หมวดเชษยัง เหลือ2ใบนะในมือนะครับ จะเข้าเก็บแต้มนะครับ อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับ เก็บไปได้ครับอีก1แต้มนะครับสำหรับทีมหมวดเชษ อีกแต้มหนึ่งโอ้3เอาครับ ทีมหมวดเชษครับ เก็บไปได้3แต้มนะครับ แต้มก็จะเป็นนะครับ หมวดเชษ3นะครับ ทีมน้องนนท์5อย่าตามเข้าเลยครับ ที่พันอะไรนะ หมวด ที่พันยาวยุทธยา เขาทักมา พันยาวยุทธยาบอกฝากความคิดถึงพี่กับพี่อยู่อะ เขาบอกจะจำพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> จำพี่หมวดไม่ได้แล้ว ครับ หมวดเชษครับนั่นแหละครับ <laughs> มาปรับสนามนิดนึงนะครับหมวดเชษโอ้โหคือลูกนี้มานะครับ ตบแล้วเดินมาประมาณ50เซนนะครับ ช่วงระหว่างตรงนั้นมันเป็นเนินนะครับเนินช่วงขึ้นเนินนิดนึงนะครับ แล้วก็ช่วงขึ้นเนินเนี่ยบนเนินนะครับจะเป็นหินที่แบบค่อนข้างจะฟูนะครับ เคยเล่นกองทัพเจอกันครับอ๋อครับผม เป็นหมวดเชษเขาโอเคแล้วครับรับรู้แล้วครับ ครับเดี๋ยวไล่จนจบเกมเลยนะครับ นี่ครับคู่นี้นะฮะ ตรงนี้ครับหมวดเชษฐ์ขึ้นมาเปลี่ยนครับ น้องเต็ม จะทำให้ลูกมัน เลยไปนิดเดียวครับ ไปที่2ครับน้องเต็ม ตีติดไหมครับ2แต้มนะครับ ทีมน้องนนท์ครับมี2แต้มในสนามนะครับ โอ้โห ใบสุดท้ายของหมวดเชษฐ์ครับ โอ้มาอยู่ในหลุม ที่ว่าน้องแต้มตีไว้ครับ ใบสุดท้ายน้องเต็มโอ้โห เลยไปนิดเดียวครับโอ้โหน่าเสียดายครับ ลูกปล่อยลูกตรงเลยนะครับ ถ้าโดนนี่มีสิทธิ์ติดเลยครับ เอ๊ะ รอบนี้เป็นรอบ16ทีมนะครับ ตัดเข้า8นะโอ้โหลูกนี้อาจารย์ต้อมเข้ามา ฝากลูกของ หมวดเชษฐ์ไว้เลยครับ หมวดเชษฐ์บอกให้น้องน้ำตีไปก่อนเลยครับระเบิดออกไปเลยครับไม่ต้องห่วง <laughs> ตียอด ยังไม่เปลี่ยนนะครับเหมือนจะยังไม่เปลี่ยนเยอะนะ เมื่อกี้บอกเหมือนว่าจะตีครับแต่ไม่ตีนะครับเข้ามาอย่างเดียวเก็บแต้ม เขาให้เปลี่ยนเขาตีระเบิดครับ เพราะว่าถ้าเกิดตีปุ๊บมันก็จะลั่นลูกตัวเองออกนะครับเพราะลูกของหมวดเชษฐ์อยู่ด้านบนนะครับ ลูกของอาจารย์ต้อมอยู่ด้านล่างนะครับ สั่งให้น้องน้ำตีครับตีสองนี้โยดปัง เรียบร้อยครับ2แต้มครับ ใบสุดท้ายครับของอาจารย์ต้อม ต้องเข้า เซฟไว้ครับ โอ้โหสุดยอดครับ เข้ามาเปลี่ยนง่ายๆเลยที่ไหนครับสนามโรงเรียนวัดโบสถ์ครับ สนามเปตองลงสนามชั่วคราวโรงเรียนไม่ใช่ชั่วคราวครับสนามเปตองโรงเรียนวัดโบสถ์นะครับ พิษณุโลกนะครับ ลงน้ำตีใบที่สุดท้ายครับเก็บไปอีก2นะครับ แต้มก็จะเป็นอยู่ที่5เท่านะครับมาอีกแล้วแต้มกลับมา5เท่าอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยนฝั่งนู้นหรอ ตรงนั้นวางดีแล้ว ข้างทำอะไรบ้างครับ
เหมือนว่ายังไม่ได้ระยะนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ระยะครับมันไปอยู่ข้างสนามครับมันจะไปรบกวนกับ สนามด้านข้างนะครับเวลาตีลูกก็เลยขยับเข้ามาตรงกลางนะครับ อยู่ที่การตกลงครับ จานต้อมคู่กับน้องแต้มครับ
นี่นะ
ไหลคู่จานต้อมอยู่ ไม่ทันแล้ว นี่ครับน้องแต้มครับเสื้อส้ม
เอาเลยลูก เอาไหม น้องระวังมาเล่นแล้ว
สแน็คมาครับสแน็คมาสแน็คตกไปแล้ว เดี๋ยวดูแล้วสแน็คน่าจะรอเล่น D3 นะสแน็คตกแล้วไม่เข้า16นะครับ น่าจะเล่น D3 ครับสแน็ค การต้อมคือลุงนี้ไปเปลี่ยนครับ
แม่มันไม่ได้พูด
สแน็คเราเล่น D3 ไหมอาจารย์
น่าจะใช่ครับเช้ามาเลยเรียกลูก ต้องคู่กับคนที่นี่คนพื้นที่
เขาไม่ให้เล่นนะ
ครับขอให้คู่กับคนพื้นที่ผมก็ง่วงไม่นอน2 วันคืนก่อนพ่อป่วยเมื่อคืนก็ตี 3พอดีจะ
เมื่อวานก็ติดธุระไม่งั้นไปแล้วติดธุระ
มันจะร้านให้เขาไปงานได้
นี่ครับ น้องแต้มครับ มือตีจาก โอ้โห เต็มเต็มนะครับ น้องต้ามาไหม น้องต้า ต้อมน้องต้า
ต้าเนี่ยครับ
ต้าไหนครับ
ต้า
ต้าไหน
ต้าสี
ต้าไหนครับต้าไหน ต้าไหนครับ ถ้าต้าสิงห์บุรีไม่มานะครับ ต้าลูกดาบรอง ไม่รู้จักครับต้าลูกดาบรองไม่รู้จัก พี่โลเหรอครับ โอ้ตีติดไปครับแหม่
เราเป็นมือก่อนไหม
<laughs> น้องน้ำเข้าลูกโอ้โห หยอดไม่ถึงนะครับลูกนี้นะครับน้องน้ำ เรียนกีฬานะครับ ใบที่2น้องน้ำ ยังไม่ถึงอีกอยู่ดีนะครับ ลูกดำๆที่เห็นใกล้เป้านะครับเป็นลูกที่ว่า น้องแตมนะครับ อ๋อ เดี๋ยวถามน้ำให้ ต้า น่าจะไม่มานะครับ เพราะว่าน้องน้ำนี่คู่เล่นคู่กับหมวดเชษฐ์นะครับ อ๋อ โอ้โห สวยจัดนะครับ น้องแต้มครับ ตีติดไปแล้วครับ เหมือนจะได้2แต้มแล้วนะครับตอนไปดูเหลี่ยมดูจุดตกนะ น่าจะเก็บแต้มได้อีกครับ แต้มที่3นะครับ น้องต้าไม่มาครับ คู่กับน้องน้ำเมื่อวานนะครับไม่เห็นครับ แต้มที่4ของจานต้มครับไม่ถึงนะครับโอ้โหตกแล้วไม่เดิน อ๋อยังครับยังครับยังครับ ตอนนี้เก็บไปได้3แล้วครับยังสงสัยอยู่ครับ อีก1ใบนะครับว่าจะได้3แต้มหรือ4นะครับ ต้องใช้ตลับเมตรนะครับตอนนี้ เด็กวัดนะครับ สนามแบบนี้เข้าไปก็ยืนเดียว <laughs> ใช่ครับ วันนี้จ่าทอมไม่ได้เล่นนะครับจ่าทอมเป็น กรรมการ คอยจับ ฉลาก อาจารย์อ้นก็ตกไปแล้วครับ อาจารย์กี่แต้ม3ครับ ครับผม ทีมน้องนนท์ตอนนี้ก็ทีมน้องนนท์ได้อีก3แต้มนะครับหัวเมื่อกี้นะครับก็ทีมน้องนนท์8นะครับทีมหมวดเชษฐ์5นะครับแอบสงสัยว่าทำไมน้ำกับเชษฐ์ไม่ตีไล่มือตีกันคู่ นั่นดีครับ เขาถามว่าต้ามาไหม ต้าไม่มาที่คู่กับเราเมื่อวานใช่ไหม
นั่นโดมอะ
โดมเออใช่โดมเนี่ยอีกคนนึงนะ <laughs> ตีถูกเปล่าไม่รู้ยังไม่ทันจะตีเลยพูดไปก่อน อาจารย์ต้อมขึ้นมาครับอยู่หน้าเป้าโอ้โห ตีแล้วครับน้ำ โดนไปครึ่งใบนะตีติดไว้ครับ อีกหนึ่งใบของอาจารย์ต้อมนะครับ เดินไม่ถึงนะครับ สั่งให้น้องแตมตีก่อนครับ ตีหนึ่งใบก่อนครับ โอ้โห ตีติดไว้ครับ2 แต้มครับ ทีมน้องนนท์ครับในสนาม ส่วนทีมหมวดเชษก็ยังเหลือคนละ2ใบครับ ฝากเคาะจอด้วยนะครับฝากเคาะจอนะครับฝากเคาะ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับ ใบที่2ของหมวดเชษนะครับเข้ามาแซงลูกล่างมาอยู่คู่กับลูกดำของน้องแตมนะ อาจารย์ต้อมสั่งให้ตีก่อนครับตีเลย ไม่ต้องห่วงลูกด้านข้างครับ โอ้โห ตกข้างหน้ายังมาสะกิดเขกหัวออกไปอีกครับ2 แต้มนะครับ ในสนามทีมน้องนนท์ครับ โอ้โหลูกนี้ครับหมวดเชษเข้ามาก็ยังเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ สิบครับสิบครับสิบครับ สั่งให้ตีครับมั่นใจโอ้ไม่ตีครับเข้าครับเข้าเซฟให้ก่อนโอ้ไว้ตรงหน้านะครับ หมวดเชษบอกว่าน้องน้ำครับมาลายนี้แล้วกันนะ แสงลูกขาวล่างก็ได้แต้มนะโอ้โหนี่ครับโอเคครับ แต้มที่2ครับ ของทีมหมวดเชษนะ ไปสุดท้ายครับน้องน้ำ โอ้โห เก็บไปได้อีก3นะครับทีมหมวดเชษนะครับเป็น8-7นะครับ หมวดเชษจะได้ขึ้นลูกก่อนนะครับโยนเป้าไปแล้วครับได้ระยะประมาณ7 เมตรนะ ไม่เกิน8 เมตรนะครับ ลูกแรกของหมวดเชษนะครับ ปล่อยตกแล้วเดินครับจุดตกค่อนข้างจะแข็งครับตรงนั้นนะครับ แต่ต้อมบอกให้ น้องแต้มตีนะครับ โดนไว้ก่อน โอ้โห ไปเขี่ยเป้า ตกยังได้ฮะตีตีไม่ต้องไปกลัวตีไป นี่ครับ เล่นไฟแลบเลยครับ เปลี่ยนครับ ลูกแรกของน้องแต้มครับตีไปครับไม่หลุดออกไปไม่หลุดออกจากเส้นไปนะครับยังอยู่ในสนามนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับ ตีลูกที่2ออกไปทางคู่ซ้ายขวา เชียร์ก็คือลูกสบายเลยครับ เพราะว่าลูกโตลูกที่เปลี่ยนนั้นห่างเป็นเมตรครับ เป็นในของจันต้อมนะครับ เอาลูกนี้ไปครับ คลิกลูกของหมวดเชษนะครับน่าจะ ออกเปลี่ยนอีก <laughs> ไม่น่าเปลี่ยนเลย
แรงไม่พูดครับไม่ได้นอน2 วัน น่าจะมันผมที่ มีเครื่อง
หมวดเชษฐ์คือลูกนี้ไปก็เปลี่ยนนะ
อาพี่แบม มั่นใจลูกตายไป
เอาครับให้กำลังใจน้องแต้มนะครับ เน้นโดน ตีไปให้โดนก่อน ติดไม่ติดค่อยว่ากัน โยกลูกนี้เอาตกหน้าโดนครับเปลี่ยนครับ อยู่เต็มมือนะครับน้องน้ำนะครับนักกีฬา น่า ดูแล้วลูกนี้น่าจะเข้าเหลี่ยมทางด้านขวานะ อ๋อ ใช่เลย อาจารย์ต้อมก็ยังเหลืออีก2 ใบนะครับ ตีไล่ โอ้ นิดเดียวเองครับเบี้ยวไปนิดเดียวครับโอ้โหน่าเสียดายครับ เซฟครับลูกนี้ครับเข้าเซฟไว้จะไปทางไหนเข้าทางแก่นครับ โอ้โห ตีติดเกมครับ น้องน้ำ สองแต้ม อ๋อ เรียบร้อยครับเกมครับ จบเกมนะครับจบเกมครับ ทีมน้องนนท์ก็ตกรอบไปครับ ก็ มาเจอแล้วอ้าวครับมารอบนี้นะครับ ตัด